ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนซ่อมตู้เย็นสองประตูครับผม อาการเสียก็คือ ข้างบนเย็นปกติ ข้างล่างไม่เย็นครับ เราจะเปิดข้างบนครับผม ข้างบนปุ๊บ ครับผม ผมถอดหน้ากากข้างบนออกครับ หน้ากากตัวนี้ออกครับ พอเราถอดตรงแผงปิดช่องช่องฟิตครับ เราจะเจอแผงคอยเย็นครับ แผงคอยเย็น ปกติแผงคอยเย็นนี้ระบบ no frost ตู้เย็นสองประตูต้องไม่มีน้ำแข็งเกาะนะครับ ต้องไม่มีขาวๆนะครับ ถ้ามีน้ำแข็งเกาะขาวแสดงว่าเสียครับ เสียจะเกิดอาการ เย็นเฉพาะข้างชั้นบนข้างล่างจะไม่เย็นครับ วิธีการตรวจเช็คก็จะมีครับผม ไบเมนทอน ไบเมนทอนครับผมทำหน้าที่เป็นสวิตช์ให้ฮีเตอร์ครับ สวิตช์อย่างไรนะครับ สวิตช์ก็คือ เวลาอุณหภูมิที่มันวัดได้ประมาณติดลบ ติดลบปุ๊บมันจะส่งไปสวิตช์ไปฮีเตอร์ครับฮีเตอร์เป็นสองสาย ฮีเตอร์ทั้งอยู่เป็นเป็นแท่งหลอดแท่งข้างล่างนี่ครับ จะทำหน้าที่ละลายน้ำแข็งครับ ครับ แล้วก็มีฟิวส์ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นฟิวส์ครับผม เจ็ดสิบหกองศาครับ เป็นฟิวส์ฮีเตอร์ เมื่อฮีเตอร์ร้อนได้ขนาดแล้วตัวนี้จะเป็นป้องกันครับ ถ้าตัวนี้ไม่ขาดก็คือตู้จะไหม้ครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำงานสัมพันธ์กันนะครับ วิธีเช็คก็คือเช็คฮีเตอร์ ฮีเตอร์ข้างล่างครับ ก็คือสองเส้นนี้ เช็คยังไงครับ สังเกตอันดับแรกดูด้วยตามองเข้าไป เห็นแท่งครับผม เห็นแท่งฮีเตอร์ แท่งต้องไม่แตก เช็คแท่งไม่แตกปุ๊บ เราก็ถอดตัวนี้ ครับ แล้วก็เอาไฟสองร้อยยี่สิบครับจิ้มเข้านี่เข้านี่ พอจิ้มเสร็จปุ๊บก็เช็คดูครับว่าร้อนไม่ร้อน ถ้าไม่ร้อนก็เสีย อันดับต่อมาครับผม ก็เช็คไบเมนทอน ไบเมนทอน นะครับ ต้องมันมีน้ำข้างในครับ อย่างเช่น ตู้นี้นะครับ เนี่ยน้ำข้างใน มีน้ำข้างในคือแตกครับผม ไม่ใช่มี ถ้าเป็นฟองอากาศนี่ได้อยู่แต่ มีน้ำข้างในจนเปียกครับเช่นตัวหนังสือที่เขียนไว้ตรงหัวไบเมนทอนนี่ ลบหมดเลยครับ สังเกตระบีบดูครับ น้ำเข้าเต็ม อันนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเช็คฮีเตอร์ เช็คไบเมนทอน เช็คฟิวส์ไม่เสียก็คือ อ่านจากวงจรครับ วงจรด้านหลังตู้ก็จะเปลี่ยน ต่อไปก็เป็น timer ครับผม วงจรด้านหลังตู้ครับ ตัวนี้มี timer ตัวนึงครับ ตัวช่วยละลายน้ำแข็ง ตัวนี้จะช่วยละลายน้ำแข็งเพิ่มไปอีก เพิ่มกับไบเมนทอนนี่ไปตัวนี้ไบเมนทอน ตัวนี้ timer ครับผม เมื่อ timer ตั้งเวลาเสร็จก็จะส่งสับสวิตช์มาละลายน้ำแข็งหยุดความทำงาน แค่นี้หลักการทำงานของตู้เย็นสองประตูครับ timer ก็อยู่นี่ บางตัวก็จะอยู่ในตู้นะครับ บางตัวก็จะอยู่นอกตู้แล้วอย่างนี้ครับ หรือบางตัวก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์แฝงวงจรครับ ครับขอจบการซ่อมตู้เย็นสองตัวเพียงเท่านี้ครับ